ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมานึ่งข้าวนะคะ อยู่ต่างแดนก็มาข้าวหนึ่งคืนเหมือนบ้านเราเลยค่ะ แล้วก็หาหม้อซึงแล้วก็ฟอยล์มาปิดนะคะ เพื่อให้ข้าวของเราไม่ออกจากรูหม้อซึงนะคะ เพื่อนๆ ก็ตัดเป็นแผ่นเล็กๆ เพื่อให้ข้าวมันไม่หลุดออก ทีนี้ตั้ง เอ่อ เอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ตั้งให้เท่า เอ่อ พอประมาณนะคะ หาฝาที่มีรูมาปิดค่ะเพื่อนๆ ก็เป็น เอ่อ ชีวิตเหมือนประเทศไทย แต่ว่าเราแค่ไม่มีหวดนะคะ เราก็เอาหม้อที่มันพัสกันนะคะ แมทเข้ากันนะคะ ทีนี้เราก็ปิดฝาไว้นะคะ ก็เอาภาชนะ แล้วก็เอาฟอยล์ของเราออกข้าวมันเริ่มจับตัวเหนียวกันแล้ว ถ้ามันจับตัวเหนียวกันแล้ว มันจะไม่ออกจากรูในหม้อซึงของเรานะคะ แล้วก็เอาฟอยล์ทิ้งค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเอาฝาปิดนะคะ ทีนี้ข้าวของเราก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ ข้างล่างเราก็จะพาเพื่อนๆหาพายของเรานะคะ ไม้พายของเราก็ต้องจุ่มน้ำก่อนนะคะ เพื่อให้มันมีความชุ่มชื่น มีความเปียก เพื่อให้ข้าวของเรามันไม่ติดไม้พายนะคะ ก็คนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ เพื่อให้ข้าวของเรามันสุกท่วนถี่กันนะคะ ก็เหมือนบ้านเราเลยค่ะ แค่บ่มีหวดซื่อๆ กะอยู่เมืองนอกเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดแบบว่าแล้วมันคือจั่งประเทศไทยร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าบ่คือแค่ได้ อ่า คล้ายๆกันก็หามาเฮ็ดโลดนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเอาหวดหรือว่าเอาอะไรมาจากประเทศไทยนะคะ เรา อ่า ต้องฉลาดแล้วก็ adapt ให้มันเป็นนะคะ พอควรเสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาแล้วเปิดฝานะคะ เราจะมาเอาไม้พายของเรามาคนข้าวจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ เพื่อให้ข้างบนเนี่ยลงไปข้างล่างค่ะ <laughs> ก็มันง่ายมากเลยนะคะ ก็เออมันการนึ่งข้าวยังไงเนี่ย มันมีหลายวิธีมากนะคะ จะใช้หวดหรือว่าใช้หม้อซึงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะใช้เอ่อ อ่า อ่า ต่อ เขาเรียกว่าต่อกระทะหรือว่าอย่างวะ หรือว่าใช้เนี่ยแหละค่ะ เป็นแบบนี้แหละค่ะ พอนี่ข้าวของเรามันก็เริ่มสุกดีแล้วนะคะ สุกดีแล้วทีนี้เราก็จะมาใส่ข้าวนะคะ เอ่อ นึ่งข้าวเนี่ยค่ะ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อนๆ ข้าวจะนุ่มจะสวยมากเลยค่ะ ฟอยล์ของเราจะใช้เป็นฟอยล์ที่ Backkartoffel นะคะ เป็นฟอยล์ที่หนา ข้างบนเนี่ยเป็นฟอยล์แบบว่าสีอย่างเงี้ยค่ะ สีน้ำตาล แล้วก็จะตัดให้มันใหญ่กว่านี้นะคะ ใหญ่ที่ <clears throat> นลินทำเนี่ยแหละค่ะ การใส่ข้าวของเราก็จะมีน้ำให้เอามือของเราไปจุ่มให้มันเปียกๆนะคะ เพื่อเรามาใส่ข้าวเพื่อให้ความร้อนไม่มันไม่ทำร้ายมือของเรา แล้วก็ข้าวไม่ติดมือของเราด้วยค่ะ แล้วก็ไม้พายก็ไม่ติดจุ่มๆลงไปอะค่ะเพื่อนๆ ก็ให้มือของเรามันเปียกๆ แล้วก็ข้าวมันก็ร้อนนะคะ แล้วก็ปั้นไปปั้นมานะคะ แล้วก็ห่อค่ะ ห่อเนี่ยห่อให้ดีๆนะคะ อย่าให้ลมมันเข้านะคะ เสร็จแล้วค่ะ